นอกจากนี้นะคะทางจังหวัดสงขลายังได้มีการรับมอบเงินสนับสนุนจากบริษัททรานไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัด เป็นจำนวนเงิน ห้า ล้านบาทนะคะเพื่อใช้ในการส่งเสริมสุขภาพ การศึกษาและก็คุณภาพชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนรอบโรงแยกก๊าซธรรมชาติจะนะรัศมี หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ โดยทางด้านนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะพร้อมด้วยนายจรัญจันทรปานปลัดจังหวัด ได้ร่วมกันรับมอบเงินสนับสนุนโครงการส่งเสริมสุขภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิตสำหรับชุมชนรอบโรงแยกก๊าซธรรมชาติจะนะในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตรจำนวนเงิน ห้า ล้านบาท จากนายนูรุดดีน ดาแซสามเมาะผู้จัดการส่วนบริหารภาพลักษณ์องค์กรและบริษัท ของทรานไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัด เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนและดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนพื้นที่รอบโรงแยกก๊าซให้ดียิ่งขึ้น สำหรับบริษัททรานไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัด หรือว่าโรงแยกก๊าซธรรมชาติจะนะหรือ TTM ในฐานะผู้ดำเนินการโรงแยกก๊าซและท่อส่งก๊าซได้ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา ยี่สิบสาม ปี ในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ยังมีการดำเนินการพัฒนาท้องถิ่นให้มีความยั่งยืน โดยล่าสุดทางบริษัทได้สนับสนุนงบประมาณนะคะเข้ากองทุน ซึ่งดำเนินการมาเป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้วให้กับหมู่บ้านในพื้นที่รับผิดชอบ สาม หมู่บ้าน ประกอบด้วยหมู่ สอง หมู่ เจ็ด และหมู่ แปด ในตำบลตลิ่งชัน อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา เพื่อนำไปใช้ในการส่งเสริมสุขภาพ การศึกษาและการดูแลคุณภาพชีวิตรวมถึงสิ่งแวดล้อมต่อไปค่ะ